เกือบ 45 ปีแล้วนะครับที่จอห์น เลนนอนจากเราไป แต่เชื่อไหมครับว่าชื่อของเขาสารของเขาเนี่ยยังวนเวียนอยู่ในบทสนทนาเรื่องการเมืองตลอดเลยอะ
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะช่วงนี้เลยนะคะ
ใช่ครับ ยุคที่หลายคนรู้สึกว่า โหโลกมันแตกแยกจังเลย แบ่งขั้วรุนแรงมาก จนบางทีก็อดคิดไม่ได้นะว่า ถ้าเขายังอยู่ เขาจะพูดว่าอะไร
อืม เป็นคำถามที่น่าคิดมากค่ะ
วันนี้เราเลยจะมาคุยกันเรื่องนี้ให้ลึกขึ้นอีกหน่อยครับ พอดีว่ามันมีแหล่งข้อมูลชิ้นสำคัญออกมา ก็คือบทสัมภาษณ์ล่าสุดของ BBC กับฌอน โอโน เลนนอน
อ๋อ ลูกชายของเขาเลย
ใช่ครับ เขาออกมาพูดถึงสารคดีเรื่องใหม่เกี่ยวกับช่วงชีวิตที่พ่อกับแม่ของเขาเป็นนักกิจกรรมในนิวยอร์กยุค 70
น่าสนใจมากค่ะ
ครับ เราจะมาดูกันว่าทำไมฌอนถึงรู้สึกว่า เฮ้ย ประวัติศาสตร์มันกำลังซ้ำรอย แล้วอะไรคือสิ่งที่เขาคิดว่ามันขาดหายไปจากโลกเราในปัจจุบัน
ซึ่งประเด็นนี้มันน่าคุยมากเลยนะคะ เพราะมันไม่ใช่แค่การมองย้อนไปในอดีตเฉยๆ แต่มันคือการพยายามทำความเข้าใจปัจจุบัน ผ่านสายตาของวันนั้น แล้วก็ตั้งคำถามกับเรื่องที่ดูเหมือนจะง่ายๆ อย่างสันติภาพและความรัก ว่ามีโลกที่มันซับซ้อนขนาดเนี้ย มันยังมีที่ยืนอยู่จริง ๆ หรือเปล่า
เอาล่ะครับ งั้นเรามาเริ่มตรงจุดที่ผมว่ามันพีคที่สุดจุดหนึ่งในบทสัมภาษณ์เลย คือฌอน เลนนอนเขาใช้คำว่ามันน่าขนลุกหรือ uncanny
อือหือ
ที่เห็นว่าการเมืองยุค 70 กับยุคปัจจุบันมันคล้ายกันขนาดนี้ เขาเห็นอะไรที่ทำให้รู้สึกแบบนั้นครับ
คือเขามองเห็นภาพใหญ่สองภาพที่มันซ้อนทับกันพอดีเป๊ะเลยค่ะ ภาพแรกนะคะคือบุคลิกของผู้นำทางการเมือง
อืม
เขาเปรียบเทียบประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันในตอนนั้นกับโดนัลด์ทรัมป์ในยุคเรา
อ่าฮะ
ที่มีลักษณะบางอย่างร่วมกัน คือเป็นผู้นำที่แบบสร้างความแตกแยกในสังคมอย่างชัดเจน
อ๋อครับ
แล้วภาพที่สองที่ตามมาติดๆเลยก็คือบรรยากาศทางสังคมโดยรวม มันเต็มไปด้วยความไม่ไว้ใจกัน การแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแบบสุดขั้ว ซึ่งพอเห็นภาพนี้เขาก็เลยรู้สึกเหมือนกับว่าเรากำลังเดินอยู่ในฉากเดิมๆของประวัติศาสตร์เลย
เหมือนดูหนังเรื่องเดิมแค่เปลี่ยนนักแสดง
ใช่เลยค่ะ
แต่สิ่งที่ฌอนชี้ให้เห็นและมันน่าสนใจมากก็คือ ถึงฉากมันจะคล้ายๆกัน แต่ตัวละครสำคัญตัวหนึ่งมันหายไป
อืม
เขาบอกว่าสิ่งที่ขาดหายไปในยุคนี้คือ ผู้นำทางความคิด หรือ thought leaders แบบพ่อของเขา
ผู้นำทางความคิด
ใช่ครับ คนที่กล้าจะออกมาพูดเรื่องที่มันพื้นฐานที่สุดอย่าง สันติภาพและความรัก แบบดัง ๆ ตรงๆเลย
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ
แล้วเขาก็ไม่ได้พูดลอยๆ ด้วยนะ
ใช่ไหมคะ
เขาให้ข้อสังเกตที่แบบคมมากเลยครับ ก็บอกว่าเขาลองไล่ดูโซเชียลมีเดียของร็อกสตาร์ที่ดังที่สุดในยุคนี้
ครับ
แล้วเขาพบว่ามันว่างเปล่าครับ จากข้อความประเภทนี้ คือไม่มีใครเลยที่ใช้พื้นที่ของตัวเองเพื่อเรียกร้องสันติภาพ หรือความสามัคคีอย่างจริง ๆ จัง ๆ เหมือนที่พ่อเขาเคยทำ
โห มันเป็นเหมือนสุญญากาศทางความคิดที่น่าตกใจสำหรับเขาค่ะ
ประเด็นนี้น่าคิดมากเลยครับ ว่าทำไมเสียงแบบนั้นถึงหายไป มันเกิดอะไรขึ้นกับบทบาทของศิลปินในสังคม เพราะยุค 70 นี่เสียงของเลนนอนทรงพลังมากนะ ปลุกกระแสสังคมได้เลย
อืม
แต่ทำไมยุคนี้มันถึงเงียบไปได้
หนูว่ามันมีหลายปัจจัยซ้อนกันอยู่นะคะ อย่างแรกเลยคือ ภูมิทัศน์สื่อมันเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย
ไม่ถึงยังไงครับ
คือยุค 70 เนี่ย สื่อมันมีไม่กี่ช่องทาง พอนึกออกไหมคะ
ครับครับทีวี วิทยุ หนังสือพิมพ์
ใช่ค่ะ พอคนดัง ๆ อย่างเลนนอนพูดอะไรออกมา มันเลยเหมือนเราโยนหินก้อนใหญ่ลงไปในบ่อน้ำนิ่ง ๆ แรงกระเพื่อมมันไปได้ไกลแล้วก็ชัดเจนมาก
อืม
แต่ยุคนี้ที่ทุกคนมีโซเชียลมีเดียเป็นของตัวเอง มันเหมือนเราทุกคนกำลังตะโกนอยู่ในพายุฝนที่ตกหนักตลอดเวลา
โห เห็นภาพเลย
เสียงของศิลปินก็เป็นแค่หนึ่งในล้านล้านเสียงที่ดังแข่งกันอยู่ มันยากมากที่จะสร้างแรงกระเพื่อมแบบเดิมได้
แต่ในทางกลับกันโซเชียลมีเดียมันก็ให้อำนาจศิลปินสื่อสารโดยตรงกับแฟน ๆ เลยนี่ครับ ไม่ต้องผ่านค่ายเพลง ไม่ต้องผ่านสื่อใหญ่ ๆ มันน่าจะทำให้เสียงเขายิ่งดังขึ้นด้วยซ้ำทำไมมันถึงกลับตรงกันข้ามไปได้
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ และนี่คือความย้อนแย้งของยุคนี้เลย คือการมีช่องทางของตัวเองเนี่ย มันก็มาพร้อมกับความเสี่ยงที่สูงขึ้นมหาศาลเหมือนกัน
ความเสี่ยง
ใช่ค่ะ สมัยก่อนถ้าเลนนอนพูดอะไรไม่ถูกใจคนบางกลุ่ม เขาก็อาจจะโดนสื่อบางสำนักวิจารณ์ไป
ครับ
แต่สมัยเนี้ย ถ้าศิลปินพูดอะไรที่มันล้ำเส้นของคนกลุ่มไหนไปนิดเดียวนะคะ เขาอาจจะเจอกับพายุ cancel culture ที่พร้อมจะถล่มทำลายอาชีพเขาได้ในคืนเดียวเลย
จริงด้วย
ความกลัวตรงนี้แหละค่ะที่ทำให้หลายคนเลือกที่จะเงียบ หรือพูดเฉพาะเรื่องที่มันปลอดภัยไว้ก่อน การพูดเรื่องนามธรรมที่ยิ่งใหญ่อย่างสันติภาพ และความรัก ในยุคที่ทุกอย่างมันถูกตีความไปในทางการเมืองได้หมด มันเลยกลายเป็นเรื่องเสี่ยงเกินไปสำหรับหลายคน
เข้าใจเลยครับ มันเหมือนกับว่าการเป็นกลางทางการเมืองมันกลายเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้แล้ว แล้วการพูดถึงความรักเฉยๆ ก็อาจจะถูกมองว่าเป็นการเพิกเฉยต่อความอยุติธรรมบางอย่างไปซะอีก
ใช่ค่ะ
ซึ่งมันก็โยงเราไปสู่อีกประเด็นหนึ่งที่เลนนอนโดนวิจารณ์มาตลอดชีวิตเลย คือข้อความของเขามันดูไร้เดียงสาหรือนาอีฟเกินไปหรือเปล่า
คำว่าโลกสวยนั่นเอง
ประมาณนั้นเลยครับ
ถูกต้องค่ะ คำวิจารณ์นี้อยู่กับเขาแล้วก็โยโกโอโนมาตลอด ซึ่งในบทสัมภาษณ์เนี่ย ชอนเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธซะทีเดียวนะคะ
อ้าวเหรอครับ
เขายอมรับว่ามันอาจจะมีส่วนที่ดูเป็นแบบนั้นอยู่บ้าง แต่เขาเลือกที่จะมองมันในมุมใหม่ เขาบอกว่าแทนที่จะเรียกว่าความไร้เดียงสา เขาอยากจะเรียกมันว่าความเรียบง่ายหรือ simplicity มากกว่า และเขาเชื่อว่าพลังของมันน่ะ อยู่ที่ตรงนั้นแหละ
น่าสนใจ ความไร้เดียงสากับความเรียบง่าย มันต่างกันยังไงครับในมุมของเขา
ในมุมของเขานะคะ ความไร้เดียงสาคือการไม่เข้าใจความซับซ้อนของโลก
ครับ
แต่ความเรียบง่ายคือการมองทะลุความซับซ้อนทั้งหมดนั่น แล้วไปให้ถึงแก่นของปัญหา ซึ่งแก่นของมันมักจะเป็นเรื่องพื้นฐานเสมอ
อืม
เขาเชื่อว่าในโลกที่มันวุ่นวายเต็มไปด้วยข้อมูลที่ขัดแย้งกันไปหมดเนี่ย บางทีข้อความที่เรียบง่ายและตรงไปตรงมาที่สุด กลับเป็นข้อความที่ทรงพลังที่สุดค่ะ
พอจะนึกภาพออกเลย เหมือนกับสโลแกนในตำนานของพวกเขา
War is over.
If you want it
ใช่เลย
สงครามจะจบ ถ้าคุณต้องการ มันเป็นประโยคที่เรียบง่ายจนน่าตกใจ แต่พอเราหยุดคิดตาม โห มันลึกซึ้งมาก
ใช่ค่ะ มันโยนความรับผิดชอบกลับมาที่เราทุกคน
ถูกต้อง
พลังของมันไม่ได้อยู่ที่การวิเคราะห์สถานการณ์สงครามที่ซับซ้อนนะคะ แต่อยู่ที่การสื่อสารโดยตรงกับจิตสำนึกของมนุษย์ ว่าการเปลี่ยนแปลงมันเริ่มต้นที่เจตจำนงของเราเอง มันข้ามทุกกำแพงของภาษาและวัฒนธรรมได้เลย และนี่แหละคือสิ่งที่จอห์นมองว่าเป็นพลังของความเรียบง่าย
มันตัดเสียงรบกวนออกไปหมดเลย
ใช่ค่ะ แล้วเข้าไปที่ใจกลางของความเป็นมนุษย์
ขนาดเควิน แมคโดนัลล์ผู้กำกับสารคดีเรื่องนี้ เขาก็ยังยอมรับในประเด็นนี้เลยนะครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับ เขาเล่าว่ามีบางช่วงที่เขาดู footage เก่าๆของเลนนอน แล้วได้ยินคำพูดบางอย่างที่มันดูแบบโลกสวยมาก จนเขาเกือบจะหัวเราะออกมา
<laughs> หัวเราะเบา
แต่พอเขาหยุดคิดกับมันจริง ๆ จังๆ เขากลับพบว่า เฮ้ย ที่เขาพูดมันคือความจริงที่โคตรจะมหัศจรรย์เลยนี่หว่า
ๆ อือหือ
มันคือสัจธรรมง่ายๆ ที่เรามักจะมองข้ามไป เพราะมัวแต่ไปจมอยู่กับความซับซ้อน
ถ้าเราเชื่อมโยงสิ่งนี้กับภาพใหญ่ในปัจจุบันนะคะ มันสะท้อนให้เห็นเลยว่า ในยุคข้อมูลข่าวสารท่วมท้น ที่เราถูกถล่มด้วยการวิเคราะห์ ข้อมูล สถิติ ความคิดเห็นที่หลากหลายจนแบบสมองเราแทบจะประมวลผลไม่ทัน
ครับ
บางทีสิ่งที่จิตใจเราโหยหา อาจจะไม่ใช่ข้อมูลที่ซับซ้อนขึ้นไปอีก แต่เป็นข้อความที่ชัดเจนเปี่ยมด้วยความหวัง และเรียบง่ายพอที่จะทำให้เรายึดเหนี่ยวได้
เหมือนได้ดื่มน้ำเปล่าสะอาด
ใช่ หลังจากที่ต้องดื่มเครื่องดื่มที่ปรุงแต่งรสชาติมาทั้งวันเลยค่ะ
พอพูดถึงเรื่องนี้แล้ว มันก็ทำให้เห็นภาพเลยว่าทำไมจิตวิญญาณของเลนนอน ถึงยังคงแข็งแรงอยู่ในที่อย่างนิวยอร์ก
อื
บทสัมภาษณ์ของ BBC เล่าว่า ทุกวันนี้ที่ Strawberry Fields ใน Central Park ก็ยังมีคนไปเล่นเพลงของเขาอยู่ทุกวัน
จริงเหรอคะ
ครับ มันเหมือนมีความโหยหาอะไรบางอย่างอยู่ไม่ใช่แค่ตัวเพลงนะ แต่เป็นเสียงของเขาที่กล้าพูดเรื่องง่าย ๆ เหล่านี้ออกมาดัง
ถูกต้องค่ะ และสารคดีเรื่องนี้ก็พยายามจะนำเสนอภาพของเลนนอนที่ซับซ้อนกว่าที่เราเคยเห็นด้วย คือเขาไม่ใช่แค่นักบุญผู้รักสันติภาพอย่างเดียวนะคะ
ๆ ออกครับ
เขาสามารถเป็นคนที่แข็งกร้าว ก้าวร้าว แล้วก็เข้าถึงยากได้เหมือนกันแต่สิ่งที่ทำให้เขายังคงน่าดึงดูดใจมาจนถึงทุกวันนี้
อืม
คือความจริงใจและความกล้าหาญ เขาไม่เคยกลัวที่จะพูดในสิ่งที่ตัวเองเชื่อ
แม้ว่ามันจะทำให้เขาดูแปลกแยก
ใช่ค่ะ หรือถูกมองมาเป็นพวกอุดมคติลมๆแล้งๆก็ตาม คุณสมบัตินี้แหละค่ะที่มันข้ามกาลละเวลา และยังคงโดนใจคนรุ่นใหม่ๆอยู่เสมอ
มีฉากหนึ่งในสารคดีที่ถูกพูดถึงเยอะมาก
ฉากไหนคะ
เป็นฉากที่เลนนอนแสดงความหงุดหงิดที่เห็นคนหนุ่มสาวยุค 70 เริ่มจะเฉื่อยชา ไม่สนใจการเมืองเหมือนเคย
อ๋อ
เขาพูดด้วยความมุ่งมั่นเลยว่า ต้องออกไปตามท้องถนนเพื่อปลุกพวกเขาให้ตื่น หรือ get them alive again
โอ้โห
มันสะท้อนความเชื่อของเขาในพลังของคนรุ่นใหม่ได้ดีมาก
ซึ่งเป็นความเชื่อที่สำคัญมากนะคะ เพราะเขามองว่าคนรุ่นใหม่คือพลังขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง
ครับ
เขาไม่ได้มองว่าตัวเองเป็นผู้นำที่จะชี้นิ้วสั่ง แต่เป็นเหมือนคนที่คอยจุดประกายความคิด คอยกระตุ้นให้คนรุ่นใหม่ลุกขึ้นมาตระหนักถึงพลังของตัวเอง
และผู้สื่อข่าวของ BBC ก็เชื่อมโยงประเด็นนี้กับสถานการณ์ปัจจุบันในนิวยอร์กได้น่าสนใจทีเดียวครับ
ยังไงคะ
เขาชี้ให้เห็นว่าในการเลือกตั้งล่าสุดที่นั่น พลังของคนหนุ่มสาวที่ตื่นตัว แล้วก็ออกมาใช้สิทธิ์กันอย่างล้นหลามเนี่ย มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งที่ทำให้เมืองได้นายกเทศมนตรีมุสลิมคนแรกอย่างซอรอนมามานี
โห
มันอาจจะไม่ใช่การเชื่อมโยงโดยตรงเป๊ะๆนะครับ แต่มันสะท้อนให้เห็นถึงจิตวิญญาณ แบบที่เลนนอนอยากจะเห็น
คือการที่คนรุ่นใหม่ไม่ยอมนิ่งเฉย
ใช่ครับ และลุกขึ้นมาสร้างความเปลี่ยนแปลงด้วยมือของตัวเอง
และนั่นอาจจะเป็นมรดกที่แท้จริงที่จอห์น เลนนอนทิ้งไว้ให้เราได้นะคะ
อืม
มันอาจจะไม่ใช่แค่บทเพลงอมตะอย่าง Imagine หรือ Give Peace a Chance แต่คือสารที่อยู่เบื้องหลังบทเพลงเหล่านั้น
ครับ
มันคือการมองโลกในแง่ดีที่ไม่ใช่แบบโลกสวยนะ แต่เป็นความเชื่อมั่นว่าโลกที่ดีกว่ามันเป็นไปได้ มันคือการย้ำเตือนถึงคุณค่าของความรัก การยอมรับในเพื่อนมนุษย์
และที่สำคัญที่สุด
คือความกล้าหาญที่จะยืนหยัดในสิ่งที่ตัวเองเชื่อ สิ่งเหล่านี้เป็นเหมือนเข็มทิศทางใจที่ยังจำเป็นอย่างยิ่ง ในบทสนทนาทางการเมืองที่มักจะเต็มไปด้วยการกล่าวโทษและความเกลียดชังในปัจจุบัน
โห
เป็นการคุยที่พาเราย้อนกลับไปสำรวจความคิดของเลนนอน ผ่านสายตาของลูกชายเขาได้น่าสนใจจริง ๆ ครับ มันทำให้เราเห็นว่าข้อความที่ดูเหมือนจะเก่าจากยุค 70 เนี่ย
อืม
มันยังคงท้าทายและตั้งคำถามกับยุคสมัยของเราได้อย่างไม่น่าเชื่อเลย
ตั้งแต่ความคล้ายคลึงที่น่าขนลุกของยุคสมัย
มาจนถึงการถกเถียงเรื่องพลังของความเรียบง่าย และก็จิตวิญญาณที่ไม่เคยจางหายไป
มันทำให้เราเห็นว่าบางทีคำตอบของปัญหายุ่งๆในปัจจุบัน อาจจะซ่อนอยู่ในบทเรียนที่เรียบง่ายจากอดีตก็ได้นะคะ
ครับ
และสุดท้ายนี้มันก็ทิ้งคำถามใหญ่ ๆ ไว้ให้เราได้คิดต่อกันเล่น ๆ
ว่า
ถ้าจอห์น เลนนอนยังมีชีวิตอยู่ และต้องเผชิญหน้ากับโลกของโซเชียลมีเดียในปัจจุบัน เขาจะทำยังไงคะ
นั่นสิ
เขาจะใช้ Twitter หรือ TikTok เป็นเครื่องมือในการสื่อสารเรื่องสันติภาพและความรักแบบไหน
อืม
แล้วเสียงของเขาจะยังคงทรงพลังและสร้างแรงกระเพื่อมได้เหมือนเดิม หรือสุดท้ายแล้วก็จะถูกกลืนหายไปในมหาสมุทรของข้อมูลข่าวสารและเสียงรบกวนที่ท่วมท้นเหมือนกับเสียงอื่น ๆ ในโลกออนไลน์ทุกวันนี้
น่าคิดจริง ๆ ครับ